โอเคครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ใหม่มากนะครับ สภาพการใช้งานน้อยมาก เป็นแบตของบริษัทนะครับ ผลิตเมื่อปี สองพันยี่สิบ เดือนเจ็ดนะฮะ ก็ นับเป็นอายุก็สองปีพอดีนะครับ ตอนนี้แบตมีความเสื่อมแบบ แรงดันไม่เท่ากันนะครับ ทำให้ชาร์จไม่ได้นะครับ ชาร์จไม่ได้ ก็ อาการมันจะชาร์จไม่เข้า เพราะว่ามันมีแรงดันที่สูงอยู่สองก้อนนะครับ ที่เหลือเป็นแรงดันต่ำหมดนะครับ มันก็เลยทำงานไม่ได้นะ แบตเนี่ยจะใหม่มากครับ แทบไม่มีการใช้งานนะครับ ใช้งานมาก คือมันเริ่ม fail เริ่มเสียปั๊บ คนก็เริ่มไม่ใช้งาน พอเริ่มไม่ใช้งานปั๊บ ก็ตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะครับ มันไม่ใช่แบตของแผนกผมนะครับ เป็นแบตของ อีกแผนกหนึ่งนะครับ เขาใช้เป็นเครื่อง อ่า ดูดฝุ่นแบบไซโคลนนะ อ่า อายุ และก็ การที่ อ่า คงเป็น เป็นแรนดอมนะฮะ คือเราไม่สามารถจะกำหนดว่าแบตตัวไหนจะพังหรือไม่พังได้ครับ อันนี้ก็สองปี สองปีพอดี นะครับ สองปีจากการผลิตนะฮะ ก็เริ่มเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเซลล์นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้ เบื้องต้นผมก็จะทำการวัดแรงดันแต่ละเซลล์นะครับ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาคำนวณหาร ค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็คำนวณว่าผมจะทำการย้ายจากก้อนไหนไปก้อนไหน นะครับ เพื่อให้ ไฟมัน balance อีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องแกะทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้ง สิบสอง ก้อนนะครับ เปิดข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งจะไม่แกะนะครับ แต่ว่าพอแบตก้อนไหนถ้าทำการย้ายต้องแกะอีกข้างหนึ่งครับ เพื่อให้มันหลุดจากกันนะครับ หลังจากที่ผมแกะบาร์เสร็จแล้วผมก็จะเปิดน็อตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทำให้ดูทีละขั้นตอนครับตอนนะครับ นี่หลังจากผมแกะแบตเตอรี่แล้วนะครับ ผมก็ประมาณการได้ว่าผมจะย้ายจากแบตก้อนไหนไปก้อนไหนนะครับ เปิดลักษณะนี้นะฮะ เราทำการย้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแบตเฉพาะก้อนที่ย้ายอย่างเดียว นะครับ เพื่อ เพื่อให้มันเสร็จเร็วนะครับ แต่ถ้าทำการย้ายเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนในการย้าย อ่าย้ายผิด ใส่ผิด <laughs> ใส่ก้อนนี้ผิด ยัดตรงไหน ใส่ผิดขั้วครับ แต่ใส่ผิด ไม่ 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 ไม่ผิดก้อนนะ ใส่ผิดขั้วเฉยนะครับ เวลาใส่เราก็เช็คขั้วให้ดีด้วยนะครับ นี่ก็เนี่ย กล้องมันไม่ได้ดีนิดนึงโอเคครับ เนี่ยการย้ายเราก็ย้ายให้ถูกขั้วนะครับ ลบบวกลบบวกอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้เราย้ายเสร็จแล้ว เราจะมีค่าเฉลี่ยแรงดันเท่ากัน ตอนนี้เราวัดค่าเฉลี่ยแรงดันไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ spot บัตรติดกันนะครับแต่ที่นี่ผมไม่มีเครื่อง spot บัตรนะครับ ก็ใช้งานบัตรกรีนะครับ เดี๋ยวจะบัตรกรีให้ดูนะครับ ว่าบัตรกรียังไงให้ให้อยู่ โอเคครับ แบตเตอรี่ก็ได้ทำการประกอบน็อตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เอาบัตรเข้ามาประกอบนะครับ แต่ว่าก่อนประกอบเนี่ยผมจะดึงตัวไอ้ขั้วเก่าๆออกนิดนึง มันบัตรกรียากครับ มันค้ำ หลังจากนั้นผมก็จะทำการบัตรกรีนะครับ มันอาจจะดูไม่เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่า งานไม่มีอุปกรณ์ตัว spot มันจะยุ่งยากนิดนึงเดี๋ยวบัดกรีช่วยเอาโอเคครับเดี๋ยวบัดกรีเสร็จเอามาให้ดูครับผมเอาแบตมาล้างน้ำนะครับ หลังจากผมบัดกรีนะครับมันมีกรดนะครับ ช่วงที่เราบัดกรีมันจะมีกรดแล้วมันจะทำให้แบตเตอรี่ผุนะครับ อันนี้ <laughs> มันไม่มีเครื่อง spot ก็ต้องใช้บัดกรีพอบัดกรีมันมีกรดก็ต้องเอามาล้าง ล้างน้ำสบู่นะฮะ แบตเตอรี่เปียกน้ำเดี๋ยวต้องเป่า เป่าแห้งด้วย ได ไอ ลมร้อนนะ อ่านี่เป่าด้วยความร้อนระดับที่หนึ่งฮะ ที่จำเป็นต้องล้างเพราะมันมีกรดนะฮะช่วงที่เราบัดกรีเนี่ย เพราะว่าหลังแบตเตอรี่มันจะผุนะฮะ มันจะขึ้นสนิม งานบัดกรีนี่จะยุ่งยาก ไม่เหมือนงาน spot แล้วไม่สวยด้วย ทำยังไงก็ไม่สวย เอาให้มั่นใจว่าแห้งนะฮะ ให้มั่นใจว่าแห้ง อันนี้รอยเป็นพวกฟลักมันกระเด็นนะ งานบัดกรีจะเละอย่างเงี้ยนะ ระวังนะ ทำยังไงก็ไม่สวยฮะไม่มีใครทำได้สวยนะทำงานบัดกรี ประมาณนี้ นี่สลับก้อนแบตเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป่ามัน แห้งๆอยู่ครับ เป่าลมเย็นๆอยู่ ที่ผมล้างนะ ล้างด้วยสบู่นะโอเคเดี๋ยวขั้นตอนการวัดไฟนะเดี๋ยวแจ้งอีกไฟว่าไฟมันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับเออเดี๋ยวมาลองวัดไฟกันนะ ก็ยังทำให้มันแห้งอยู่นะ วัดไฟ เริ่มต้นจากขั้วบวก สามจุดเจ็ดแปด นะครับ ตัวต่อไปก็คือ สามจุดเจ็ดแปด เหมือนกันนะครับ อ่าตัวต่อไปก็คือ สามจุดเจ็ดแปด เอ้ย สามจุดแปด นะครับไม่ใช่ สามจุดเจ็ดแปด ต่อไปก็คือ สามจุดเจ็ดแปด ตัวท้ายก็คือ สามจุด แปด นะครับ ก็อันนี้ แรงดันมันเท่ากันหมดนะฮะแต่ว่า บี เอ็ม เอส มันจะไม่ติดนะฮะมันจะไม่ติดเลยเลยเพราะว่าเราไปปลดแบตมันนะครับ อันนี้กำลัง เป่ามันแห้งอยู่นะ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมา มันคงนะครับหลังจากที่เราเป่าจนแห้งแล้วเราก็กรอง
จ้าหนูอยู่ที่ไหนคะ ไม่แล้วแม่อยู่ตรงไหนอะลูกป้าโทรหาไม่เห็นรับสาย
กรองก็
ไม่เอาไม่คุยไม่คุยป๊าป๊าไม่คุย
ขั้นตอนในการรีเซ็ตแบตก็แค่เอาแบตไปเสียบแท่นชาร์จอย่างเดียวนะครับตอนนี้แบตมันจะกดไม่ติดนะ บี เอ็ม เอส มันจะดับ เสียบแท่นชาร์จปั๊บ มันจะขึ้น อ่ะขึ้นว่าชาร์จนะครับแล้วแบตมันก็จะทำการรีเซ็ต พอผมดึงแบตออกมานะฮะ แบตมันก็จะขึ้นสามขีดนะครับก็คือชาร์จได้ต่อ นะครับ แต่อย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าแบตมันจะเต็มประสิทธิภาพนะครับ แบตตัวนี้มันมีค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ สองร้อยสิบหก วัตต์ฮาว นะครับ หลังจากที่เราทำขบวนการนี้ไปแล้วเนี่ย แบตอาจจะเหลือแค่ร้อย ร้อยกว่าวัตต์ฮาวนะฮะ แต่ยังดีที่แบตมันยังใช้ได้ครับ ไม่งั้นแบตมันจะใช้งานไม่ได้ไปเลย นะครับ โอเค ก็จบขั้นตอนครับ ง่ายๆ